วันนี้น้อง intro จะเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้น้อง intro จะเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังครับ นิทานเรื่องนี้ชื่ออะไร ลูกลิงข้ามถนน โอ้โห ใช่ไหม ไหนดูซิมีลูกลิงกี่ตัว อ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ ลูกลิงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลูกลิง เห็นลูกลิงไหม ลูกลิงร้องยังไงลูก เจี๊ยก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  ใช่ไหมครับ
Chip, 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 chip.
เอ อ ลูกลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊
Chip, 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 chip.
ยก
Chip, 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 chip.
ลูกลิง ลูกลิงภาษาอังกฤษว่า ไง
Chip, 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 chip.
Monkey
One. Chip, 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 chip.
Monkey อืม เจี๊ยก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 
Chip, chip.
ไหนดูซิ มีตัวอะไรอีกเนี่ย มีตัวอะไรอีกเนี่ย ดูหน่อยสิ โอ้โห ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ โชว์เพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ ดูหน่อยสิ โอ้โห ลูกลิงตาโตเลย ไหนตา นี่ไงตา ตาของลิง นี่อ่ะ นี่อะไร ตา intro
Daddy ta.
เออ แล้วเนี่ย
Nose.
nose จมูก
Nose.
nose จมูก แล้วเนี่ย นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรครับ
Shit.
ปาก
What are you?
mouth ปาก
Ah.
อืม แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
I'm sweet.
นี่อะไรลูก นี่อะไรครับ หู ไหนหู
A boo.
หู หู นี่อะไร แก้ม
Jam.
นี่อะไร หัว
Bye bye.
Bye bye Good night.
Bye bye.
Night night.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทุกไหว้สวยๆหน่อยไหว้สวยๆอ่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เอาไหว้สวยๆหน่อยสวัสดีครับ
บายบาย
สวัสดีครับไหว้สวยๆก่อน
บายบาย บายบาย
อ่ะไหว้สวยๆก่อนสวัสดีครับก่อนอ่ะสวัสด
บาย บีายบายด
ครีับฝันดี
วันดี
ฝันดีครับ
วันนี้ครับ
บาย
วันนี้ครับ
จุ๊บหน่อย
จุ๊บนาย
<laughs>
จุ๊บนายจุ๊บนายจุ๊บ
จุ๊ บ
จุ๊บนายจุ๊บไป